สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาทางสายตาหรือตาบอดสี ในมือถือซัมซุงที่ใช้อยู่ตอนนี้ ก็มีฟีเจอร์ในการปรับสีของคนที่ตาบอดสี ที่ช่วยให้การใช้งานมือถือมีประสิทธิภาพ และก็ใช้งานให้เหมาะกับเจ้าของมากยิ่งขึ้น โดยในมือถือซัมซุงก็สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าให้เหมาะกับคนที่ใช้ คนที่มีปัญหาทางสายตา ด้วยการเข้าไปที่การตั้งค่า ไปที่การช่วยเหลือการเข้าถึง แล้วก็เข้าไปที่การเสริมการมองเห็น แล้วก็หาคำว่าการปรับสี แล้วก็ให้ทำการเปิด แล้วกดคำว่าตกลง สำหรับคนที่มีปัญหาในด้านการมองเห็นบางสีสามารถปรับได้ที่สเกลสีเทา หรือให้เหมาะกับตัวของท่านเอง จะมีให้เลือกอยู่สเกลสีเทา แล้วก็ตาบอดสีแดง แล้วก็ตาบอดสีเขียว ตาบอดสีน้ำเงิน หรือว่าต้องการที่จะกำหนดเอง ก็สามารถทำได้ เทคนิคง่ายๆแค่นี้สำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตา หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ